มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมให้เธอจะตัวนิดเดียวแต่น่า
ค่ะ
ครับ
นี่แบบว่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge ค่ะ นั่นก็คือ challenge อะไร
ดอก
ไม้
เทนนิสนะคะ
ฮาเทนเนี่ยดอกดอกแบดค่ะ ดอกไม้แบดเนาะลูกแบดถ้าใครได้เยอะที่สุดก็จะชนะไปแล้วถ้าใครได้น้อยก็จะได้กินส้มจิ๋วนั่นค่ะขยายไปเลยสีเหลืองๆนั่นนะคะคือลูกอันนี้เปรี้ยวมากเลยค่ะทุกคน ชื่อฉันอะเปรี้ยว เดี๋ยวเราเรามาดูกันเลยค่ะทุกคน อ่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาโอวาค่ะ โอน้อยออก
โอ้น้อยออก โอ้น้อยออก ออก คนแรกนะครับ
อ้าวเปรี้ยวคนที่สามอ่ะเดี๋ยวไปอาเดมาดอกตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดอกตรงนี้กันนะคะ ทุกคนเมื่อกี้
ตาเอมมี่ก่อน เอมมี่ให้เลือกไม้
อ่ะเดี๋ยวจะให้เลือกไม้นะคะทุกคน
ให้ไม้แดงกับไม้เขียวเอาไม้เลย
แดงจ้า
อันนี้ครับลูก
คุณรู้
ลูกไม่ใช่ลูกมึง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจะมาดอกกันเลยค่ะ เออ ไปเลย
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่ได้นะครับ
อ่ะเอมี่ได้เก้าต่อไปตา เองได้เก้าเนาะต่อไป
อะไรนะหนึ่ง
สอง อ่ะเอมมี่แพ้
ตาเปรี้ยว ตาเปรี้ยวครับ
ตาเขาก่อนเนาะโอเค นี่ค่ะ
ไม้สีแดงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก
ห้าหกเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่
สี่
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ห้าหกเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ
เกือบ
สามสิบแล้วครับ
ตรงนี้ ทิ้งต้องหันกล้องให้ดีนะ
สาม
ตอนนี้นะคะเออเปรี้ยวได้สามสิบอาเดได้สามสิบสองและเอมี่ก็ได้
เก้าค่ะ
ได้เก้าเออคนที่แพ้สุดได้กินกี่ ลูกดิเออได้กินกี่กีบสองกีบไหม
โอเค
เขาได้กินหนึ่งกีบ
โอเค
โอเค อะไรคิดได้เยอะกว่าเธอนะ
นี่นะครับ
มาแน่
เลือกเลย เลือกเลย
อ้อ
เอาลูก เอาลูกนี้
อันนี้เนาะ
นี่
หนึ่งนับด้วยดิ
แล้วก็เราก็เก็บ แล้วก็แบ่งให้แล้วนะครับ เปรี้ยวหนึ่งลูก เอ้ยหนึ่งกีบ แล้วก็อันนี้อีกสองกีบ
อาจะกินกันเลยครับทุกคน หนึ่ง สองค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน
อร่อย
เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อกันทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะมาโอวาใหม่ เอ็งมาถ่ายตรงนี้แล้วมันสว่างเลย นี่ก็ดำถ่ายตรงไหนเดี๋ยวเออช่างมันเถอะมาเราถ่าย
เออ
อันนี้จะ โอวาโอวาอ๋อก็
มื้อแรกนะครับ
น่ะโอเค
เดี๋ยวคนที่สามอีกแล้ว
เหมือนเดิมอ่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปให้เอมมี่เลือกเอาไหน
อยู่คู่กัน
มาสีอะไร โอเคค่ะ
สีแดง
ไปเลย
ดูดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ตัวนะครับ
เดี๋ยวมาดูตอนตีเสร็จนะคะใครอะ เออตอนนี้นะคะ เปรี้ยวก็ชนะ เปรี้ยวได้สี่ห้า
ครับ
อาเดได้
สี่ครับ
เอมมี่ได้
ยี่เอ็ดค่ะ
เอมมี่ได้ยี่สิบเอ็ด
เออได้กินส้มอีกแล้วอ่ะ
อ่ะเอมมี่กินหนึ่งกีบ แล้วก็อาเดกินสองกีบ
โอเค เราไปเรียกส้มกันเลยนะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วฉัน
เราจะแข่งกันแค่สองรอบนะครับ
เออ เมื่อก่อนฉันเก่งแบด อ่ะไป เดี๋ยวแข่งกันอีกรอบไหม เดี๋ยวแข่งกันอีก
นี่ลูกนี้น้อย
เอาลูกนี้
เอาลูกที่มันไม่เหี่ยวๆอ่ะ เอาลูกที่มันพอดีอ่ะ
เฮ้ยลูกลูกน้อยนะมันแน่นดีแบบว่า
เอาเอาลูกนี้เอาลูกนี้ เอาลูกนี้ ลูกใหญ่ๆ
โอเคมา
ป้อ
ขอขอดูหน่อยดิ
มันเที่ยวอ่ะ
คุยอันนี้ลูก เออ ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะคะลูกนี้
พี่คนกันมา
อ่ะ ให้ทุกคนดูหน่อย ให้ทุกคนดู
โอ้ เหี่ยวอ่ะ
เองเดี๋ยวถ่ายหน่อย โอเค
ขอเวลาปอกแป๊บหนึ่งนะครับ
สะเอาถ่ายละ นี่นะคะ เอมมี่ได้หนึ่งกลีบ อาเดได้สองกลีบ นี่
คนแรกเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวหนึ่งให้อาเดกินก่อน อ่ะกิน
เรื่องนี้มันจะหวานเปรี้ยวๆอะไรไม่รู้นะครับ
โอเค ต่อไปเอมมี่ เมื่อกี้เองกินไปแล้ว ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นหรอก แค่เปรี้ยวแรกๆอะเนาะ
อยากกินด้วย
อ่ะโบวี่กิน อันนี้โบวี่จะกินนะคะ กินเล่น โอเค เดี๋ยวเราไปตีต่อเลยค่ะ
อืมไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
ใช่ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ แข่งเกมไปแล้ว เอมมี่สรุป เออ เอมมี่แพ้เลยเนาะ เพราะเอมมี่ได้กินทั้งสองตา เปรี้ยวกับอาเดก็ชนะ เปรี้ยวได้คน เปรี้ยว เออเขาเปรี้ยวกับอาเดได้ เออ ที่หนึ่ง เอมมี่ได้ที่สอง ไม่มีที่สาม เออ ได้ที่สองนะคะ ก็เล่นแค่สองตานะคะ ก็ใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ บ๊ายบาย